เอ่อวันนี้เรามาวิเคราะห์ถึง กลุ่มอาการบางอย่างที่เป็นคล้ายๆกับ เอ่อ คล้ายๆกับเป็น เป็นเหมือนเอ่อหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นกับ คน Gen Z นะครับคุณ โดยเฉพาะ Gen Z ตอนต้น หรือ Gen Y เป็นปัญหาร่วมกันคล้ายๆกันแต่ปัญหา Gen Y เนี่ย จะเป็นในลักษณะที่อาจจะเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้ ใน ในในกลุ่มคนบางกลุ่ม อาทิเอ่อสตรีเพศ หรือ เป็นพวกที่เป็นคล้ายๆกับ กลุ่มที่เป็นลักษณะเดียวกันกับสตรีเพศนั่นแหละครับแต่เราจะมองว่าเขามีลักษณะเป็น เอ่อ เป็นสตรีเพศที่รักเพศเดียวกัน ส่วนคน Gen Z จะเป็นในลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับกลุ่ม ที่เป็นเพศทางเลือกทั้งหลาย ที่มักจะปรากฏอาการกลุ่มอาการเหล่านี้ อยู่ประปราย ลักษณะเช่น ภาวะที่ มีความต้องการทางเพศสูงมาก ในกลุ่มที่เป็น Gen Y เนี่ย จะมีลักษณะที่ไม่สามารถที่ควบคุมความต้องการตรงนี้ได้และร่างกายร่างร่างร่างของพวกเขาเนี่ยก็จะแบบว่าก็จะจะแบบว่าจะมีอาการอากัปกิริยาบางอย่างหรือมีภาวะบางอย่างที่แบบว่าเหมือนกับว่าทำงานราวกับว่าเป็น เป็นโดยอัตโนมัติ อาจจะแบบว่า จะชอบแบบออกไปในที่ที่เอ่อมีผู้คนเยอะๆ แล้วไม่ชอบการเดินทางกลับบ้าน หรือบางคนเนี่ยกลัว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 ภาวะที่เรียกว่าเป็น พระอาทิตย์ใกล้ๆจะตก หรือไม่ก็บางคนเนี่ยก็กลัวแบบว่า กลัวภาวะที่แบบ เออกลัวการลาจาก บางคนเนี่ยถึงขั้นแบบว่า ชอบไปนั่งในที่ที่เป็นคล้ายๆกับ เอ่อที่ที่แบบว่ามีมีคนเยอะๆเนี่ย แล้ว เอ่อในยุคสมัยก่อนเนี่ยคุณ ยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Tinder หรือหรือ Grindr ยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Hornet หรือยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Jack D ยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น เอ่อ BeeTalk คนกลุ่มเนี้ยก็จะลักษณะคล้ายๆกับเป็น เขาจะเรียกว่าอะไรเดียว เป็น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 กลุ่มอาการที่เหมือนกับว่าเขาจะเขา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 จะนำพาตัวเองเนี่ยไปไป ไปสู่ความหายนะของชีวิตนะทีละน้อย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 จนบางทีเนี่ยตกใจว่าไอ้ความต้องการที่แท้จริงตรงนี้มันถูกหลอมละลายไปหมดแล้วแล้วเขาไปอยู่ในจุดที่อันตรายอ่ะ แล้วคนกลุ่มนี้ จะตั้งสติไม่ได้ และจะมีภาวะบางอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นอาการช็อกเกร็ง มือปากเบี้ยวหรือแบบว่ามีลักษณะคล้ายๆกับเป็นลมบ้าหมูหรือบางครั้งบางบางบางคนเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับแบบ ตกใจถึงขั้นแบบว่า สลบไปเลยก็มี แล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่ามีลักษณะเป็นคล้ายๆกับแอลกอฮอลิซึม ขาดเหล้าไม่ได้ แบบในในช่วงเวลาที่แบบว่าโพเพโพเพโพเพเนี่ยแต่ต้องรีบหาเหล้าใส่ปากต้องรีบหาคลับเดินต้องหาอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะนี้เนี่ย เป็นโรคที่คนพบได้ในในหมู่จำพวกของ คนที่มีกลุ่มอาการนี้เราเราจะเรียกกลุ่มกลุ่มอาการโรคนี้ว่าโรค Narcissismophobia เนี่ย อืม Narcissismophobia เนี่ยกลุ่มอาการที่เหมือนกับว่าไขว่คว้าต้องการไขว่คว้าต้องการแต่ไป อาจจะทำให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่เป็นคล้ายๆกับเป็นไวยากรณ์ของกลุ่มบุคคลที่แบบมีสภาวะจิตที่แบบว่าเหนือกว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะแวว อาจจะ ตกไปอยู่ในในคล้ายๆกับว่าอะไร ตกไปอยู่ในแบบหนึ่งในเหยื่อของแบบเหยื่อของสังคมอ่ะที่ไม่สมควรที่จะต้องไปไปต้องต้องไปเป็นแบบ ไปไปไปเป็น เหยื่อของสังคมแบบนี้เพื่ออะไร เพราะว่า ถามว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็เบื่อไหมกับการที่ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ที่มาในรูปแบบของ เอ่อผู้ป่วยอุบัติเหตุ ผู้ป่วยทางจิต หรือผู้ที่แบบว่าเป็นมีความมีความแบบว่า มีปัญหาอย่างเช่นแบบว่า เอ่อกลุ่มผู้ที่ยังต้องใช้สารกระตุ้นหรือกลุ่มผู้ที่แบบว่า ไม่รู้จักแบบว่าที่จะพัฒนาตนเองให้แบบว่าหลุดจากไปจากจุดเนี้ยแล้วก็ปฏิเสธการแบบเข้ารับการรักษาเข้ารับการบำบัดอย่าง อย่างอย่าง อย่างถูกวิธีแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะทำในสิ่งที่เรียกว่าหักดิบแต่คุณรู้ไหมว่าการหักดิบเนี่ยถ้าหากว่าทำในลงไป แล้วเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นผนังพังผืดที่เกิดขึ้นมาเพื่อแบบว่า conceal ปัญหาเหล่านี้ให้มันอยู่ในภาวะจำศีลนะคุณแล้วแล้ววันหนึ่งอ่ะถ้าหากว่าไอ้พังผืดเหล่านี้มันแบบว่ามันพังทลายลงเนี่ยไอ้กลุ่มอาการเหล่านี้มันอาจจะกลับมาทำร้ายคนเหล่านั้นน่ะให้แบบว่ากลับไปอยู่ในจุดเดิมหรือแบบบางทีเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาเหล่านั้นนะให้สังคมเนี่ยได้แบบว่า ตกใจเล่นเหมือนกับว่ามันเราจะไม่ขอพาดพิงอะไรเยอะนะคุณบางทีเนี่ยมันมาในรูปแบบของอาการที่เรียกว่าโรคซึมเศร้าหรือโรคชอบทำร้ายตัวเองหรืออาการเสพติดเซ็กส์ มันเป็นภาวะหนึ่งของกลุ่มกลุ่มกลุ่มบุคคลที่คล้ายๆกับว่าอยู่ในสังคมที่มีความกดดันสูง อยู่ในกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็ มีทางเลือกในชีวิตน้อยอะตรงเนี้ยมันจะแบบว่าจะแสดงผลได้มากแต่ในกลุ่มบุคคลที่อาจจะมีกำลังซื้อมาก แต่ว่า <laughs> จะว่าไงดีคุณฉันไม่อยากพูดมากนะมันเกิดขึ้นได้กับทุกทุกกลุ่มจริงๆแต่ว่า เออ เรียกว่าอะไรอ่ะกลุ่มที่จะสร้างปัญหาให้กับสังคมได้เยอะมากๆจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่ไม่มีกำลังซื้อเยอะอะแล้วมันจะแบบว่าจะไปรวมตัวกันอะจนจนเกิดการซ่องสุมให้เป็นให้แบบเป็นกลุ่มไลน์หรือเป็นแบบกลุ่มกลุ่มในอะไรบางอย่างอะ ไม่อยากจะพูดถึงนะคุณมันอันตรายกว่าที่คุณคิด อ่า ยกตัวอย่างนะ เออใครก็ตามแต่ที่ไปดูภาพยนตร์วันนี้วันนี้วันนี้ผมไปดู เรื่องดีว่าราวีมาก็ได้ข้อสรุปมาแบบเอ่ออะไรบางอย่างเดี๋ยวขอให้ไปติดตามในเอ่อช่อง YouTube ลักษณะวิวิธีการวิธีวิทยาของของผมเนี่ยมาจากเอ่อการสังเกตการเก็บข้อมูลการทำวิจัยย่อยๆแล้วก็การ analysis ในการอ่านพฤติกรรมของตัวละครที่มักจะปรากฏในวรรณกรรม ภาพยนตร์หรือเพลงหรือแม้แต่หน้าฟีด Facebook แล้วก็สตอรี่ของเหล่าบรรดาเพื่อนคนสนิท <laughs> หรือเหล่าบรรดาเอ่อ เอ่อเซเลบต่างๆ ในไอดอลหรือนักแสดงศิลปิน ลักษณะเนี่ย ช่วงในช่วงในช่วงสองทศวรรษสามทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มบุคคลต่างๆเดี๋ยวแบบว่า มีความผันผวนหรือความเหวี่ยงของอารมณ์เนี่ยค่อนข้างสูง แล้วเหมือนกับว่าคนในสังคมเนี่ยก็พยายามที่จะแบบว่าเยียวยาและรักษาหรือแบบพยายามที่จะแบบว่า เออ ก่อเกี่ยวกลุ่มอาการ ก่อเกี่ยวกลุ่มอาการของคนที่ เออมีนะมีมีนิสัยหรือลักษณะเดียวกันกับเนเรซาโรสเนี่ย ให้อยู่ใน บรรทัดฐานที่สังคมเนี่ยยอมรับได้ หรืออยู่ในสถานะที่ คนในสังคมเนี่ยสามารถที่จะ รับมือกับปัญหาตรงนี้ได้โดยเฉพาะอย่างนี้เออบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ เอ่อผู้ที่เป็นคล้ายๆกับเป็นเอ่อนักจิตเวชแล้วก็เอ่อเธอหรืออาจจะรวมไปถึงพวกเหล่า therapist ทั้งหลายแหละที่แบบว่า ให้คำปรึกษา ให้คำให้การเยียวยาหรือแบบเข้าคอร์สบำบัดอะไรบางอย่างแล้วอาจจะเป็นคล้ายๆกับจะเป็นเอ่อลัทธิหรืออะไรบางอย่างที่จะเป็นในแทบจะทุกรูปแบบอะคุณไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อยิมหรือฟิตเนสหรือโยคะ อ่ะ แล้ววิธีการ ที่แต่ละแต่ละคนเนี่ยจะแสดงออกมาเนี่ย ในอาการที่เป็นคล้ายๆกับนาริซานาริซาโรสเนี่ย เนี่ย ถามว่าทุกวันนี้มันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มแผ่วลงหรือยัง ทุกวันนี้มันมันไม่ได้แผ่วมันไม่แผ่วมันแทบจะไม่ได้แผ่วลงเลยนะคุณ แทบจะไม่ได้แผ่วลงเลยแต่ว่าลักษณะการแสดงออก มันเริ่มจะเป็นไปในเชิงในเชิงบวกที่เป็น <laughs> ในเชิงบวกที่เป็นพลังในแง่ลบอะคุณ แต่มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้มันเป็นหนึ่งในกลไกของการเติบโตขึ้นของสังคม ว่าคนคนในสังคมเราเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยที่ย่อยที่สุดในสังคมเนี่ยที่เรียกว่าครอบครัวเนี่ย ที่ปฏิบัติต่อกัน เอ่อคนในสังคมเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบว่า เริ่มที่จะทำความเข้าใจกับกับ กับ กับทุกแง่มุมที่มันเกิดขึ้นในสังคมได้ แล้ววิธีการรับมือของแต่ละกลุ่มแต่ละบุคคลเนี่ย บางคนเนี่ยถ้าหากไม่ดูแลตัวเองดีมากจนแบบร่างกายตัวเองแบบอ่อนแอจนแบบว่าไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ บางคนก็จะแบบว่าปล่อยละเลยหรือแบบบางทีเนี่ยยังมีพฤติกรรมแบบว่าโวกเวกโวยวายไปแบบตะโกนหรือว่ามีพฤติกรรมแบบ ตีมึนแล้วก็แบบว่าสร้างความเดือดร้อนให้คนนู้นคนนี้ แล้วถามว่ามันเกิดมันมันเกิดการเรียนรู้ของคนในสังคมขึ้นไหมใช่มันเกิดมันเกิดการเรียนรู้ขึ้นในสังคม แต่วิธีการที่จะทำให้คนเราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้โดยสันติ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันควรจะเริ่มจากอะไร มันควรจะเริ่มจาก พื้นฐานทางความคิดที่เป็น ถามควรเอาความกลัวมามาใช้ไหมการการขู่การการทำการบลัฟกันหรือแบบการแบบการยุยงอะไรอย่างเงี้ยถามว่าควรควรเกิดขึ้นไหม ไม่สมควรเกิดขึ้น แต่ลักษณะการเยียวยาที่ดีที่สุด นั่นก็คืออะไร การผลิตเขาเรียกว่าอะไร ผลิตสิ่งที่จะมาเป็นคล้ายๆกับซอส ให้กลุ่มบุคคลต่างๆในสังคมที่มีลักษณะกลุ่มอาการคล้ายๆเนโรซาโรส ได้ผ่อนคลายเนี่ยอย่างเช่นแอปหาคู่แอปเลือกคู่ที่อะไรที่มีความ เข้มแข็งของอะไร ของกฎระเบียบที่ค่อนข้างที่จะ รัดกุม ฮะนี่เป็นหนึ่งในวิธีการที่เยียวยารักษานะเออไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆหรือเป็นแอปแอปเดทอะไรก็ตามแต่เนี่ย ที่ค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัย มีความ เขาเรียกมีความ มีความเสถียร แล้วก็สามารถตรวจสอบได้โดย เอ่อ โดยรัฐที่จะมา ที่จะมาเอ่อมอนิเตอร์คุณเนี่ยหรือแบบมาดูแลรักษาความปลอดภัยคุณอย่างเช่นเอ่อกรมตำรวจหรือเอ่อกระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างนี้นะ กระทรวงสาธารณสุข ที่จะมามอนิเตอร์กลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้แล้วก็พัฒนาการรักษาการเยียวยากลุ่มอาการเหล่านี้ให้แบบว่ามีความเบาบางลงแล้วก็สร้างปัญหาให้กับสังคมได้น้อยลง แล้วก็ควบคุมปัญหาตรงนี้ให้อยู่ในจุดที่ควบคุมได้ไม่ใช่เป็นการแพร่ขยายโรคหรือไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการเอ่อกระจายให้แบบว่าโรคโรคไอลักษณะโรคคล้ายๆ neurophobia เนี่ย มัน เอ่อลุกลามไปเป็นภาวะแฝงหรือว่าเป็นคล้ายๆกับเป็น เอ่อ ระเบิดเวลาที่จะแบบรอวันที่จะแบบว่า ให้สังคมมันพังทลายแล้วแบบว่าทำให้แบบคนในสังคมเนี่ยอยู่ในภาวะเนี้ยจนแบบว่ามีลักษณะเหมือนกับ อยู่ไม่ได้แล้วก็แบบว่ากระเสือกกระสนไปแบบไปหาที่ตายใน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 ท้ายที่สุด อ่ะ ตรงนี้ขอฝากไว้ว่า ในแง่หนึ่งเนี่ยวิธีการรักษาเนี่ย หนึ่งการเข้าถึงง่ายของสื่อโซเชียลมีเดีย ความเปิดรับมากขึ้นของสังคมในทุกมิติที่จะ เอ่อเปิดกว้างในการที่จะเอ่อ รับมือกับทุกปัญหาที่ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกดดัน ภาวะที่เอ่อต้องการหรือภาวะที่ สะอิดสะเอียนกับปัญหาเราที่ หรือกระอักกระอ่วนใจขอให้ออกมาพูดถึงตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนกับ เป็นเรื่องที่จะ มองไปข้างหน้าอย่างสร้างสรรค์หาวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้อย่างที่มีความรัดกุมแล้วก็ไม่ใช่เป็นการบูลลี่หรือเป็นการดูถูกซึ่งกันและกันเพราะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับ เป็นเป็นวิธีการหนึ่งที่จะเอ่อทำให้สังคมเราเนี่ย ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างที่เออไม่จำเป็นจะต้องสร้างความบาดหมางอะไรมากกว่านี้คุณ เออเราจะไม่ขอสปอยถึงดีว่าราวีมากเพราะอาจจะโดนแบน แต่ในลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับ เออ กลุ่มกลุ่มอาการที่เป็น Neurophobia เนี่ย หนึ่งเนี่ย คนกลัวอะไร กลัวปัญหาตกค้าง กลัวการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุด กลัวการปฏิเสธการรักษาเยียวยาในกลุ่มที่เออไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้ว กลัวในสิ่งที่เป็นคล้ายๆกับอะไรเป็นตราบาปของชีวิตบางคนเนี่ยมองว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับอนุสาวรีย์แห่งความอัปยศ มองว่าสิ่งตรงนี้เป็นเหมือน trophy ที่เป็น trophy คำสาปอะคุณบอกว่ามองว่าตรงนี้เป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วแบบว่าต้องอยู่กับมันแล้วก็แบบว่า แล้วก็ไปขังมันไว้สุดท้ายท้ายที่สุดโดนมันทลายคุกหรือทลาย dungeon ออกมาแล้วก็แบบว่าโดนมันแบบว่ากวาดล้างแบบว่าโอ้โหทำให้ประเทศ ทำให้สังคมทำให้แบบว่าการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกเนี่ยมันพังทลายลง คุณ ลองคิดดูนะ การแก้ปัญหาโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า สัญชาตญาณมุ่งตายโดยการตั้ง ตั้งปัญหาที่เป็นพลังลบเชิงลบเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยและการมองโลกแบบที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า binary opposition ที่เป็นในเชิงที่เป็นขาวดำและไม่มีความโน้มเอียงของ ของความของไอของของความ ของความเป็นมิตรมิตรกจิตมิตรกใจกันหรือว่าการลักษณะ เขาเรียกว่าอะไร การมองโลกด้วยด้วยด้วย ด้วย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 สีแบบแบ่งแยกเป็นขาวและดำแบบแยกกันไง มันไม่ทำให้สังคมเราอยู่ร่วมกันได้จริงๆมันจะยิ่งเป็นการทำให้สังคมเราเนี่ยแบบว่า เดือดร้อน แล้วท้ายที่สุดเนี่ย ไอ้ภาวะการที่เราไม่ว่าจะเป็นแตะต้องไม่ได้ แต่ต้องได้ตามใจ จนที่มันแบบว่าเป็น เป็นสองสิ่งที่แบบโอ้ ขยักขย้อนขยักขย้อน สิ่งที่เรียกว่าจะนำพาไปสู่การแก้ปัญหาที่แท้จริงนั่นคือการยอมรับ ความจริงว่ามันเป็นกลุ่มอาการที่สามารถที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกกลุ่ม แล้วการค่อยๆสโคปปัญหาให้เล็กๆเล็กๆเล็กๆลงมาเรื่อยๆเนี่ยหรือการกางวอร์ดลงไปเนี่ย แล้วทำให้ทุกคนในสังคมเนี่ยเกิดภาวะตื่นรู้ แล้วนำไปสู่อะไร นำไปสู่ consensus บางอย่างที่เป็นการยอมรับกับปัญหาเนี่ยว่ามันไม่ใช่ภัยพิบัติ มันไม่ใช่ เอ่อเอเลี่ยน มันไม่ใช่ปัญหาที่เกินกว่าตนเองจะรับมือได้ ในในระดับใดก็ตามแต่ ให้คนในสังคมเนี่ยทำพยายามทำตัวให้เป็นคล้ายๆกับมีความเป็น awareness อยู่ในแทบจะทุกระดับของสติ แล้วก็รู้จักที่จะผ่อนคลายกับปัญหาตรงนี้โดยการที่เราสร้างกิจกรรมที่มันมีมี มีความต่อเนื่อง ไม่มีความย้อนแย้งนะไม่มีความย้อนแย้งแต่มีความต่อเนื่องในการที่จะเป็นการที่จะแสดงออกจากตรงนี้ ให้มันเริ่ม safe safe ลง safe safe safety ลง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 ไปพร้อมๆกับระยะของปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นและความเลวร้ายของปัญหาที่มันแบบแสดงออกมา นั่นแหละคือกุญแจที่จะนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่าการเลือนปัญหาให้คลาด แล้วการขจัดปัญหาในท้ายที่สุดและทำให้สิ่งตรงนี้มันกลายเป็นนอร์มบางอย่างที่สังคมในยอมรับได้แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเราอาจจะนำ ตรงจุดเนี่ย ไป กล่าวถึงในสิ่งที่เรียกว่าเป็นคล้ายๆกับบทบัญญัติของสังคมบางอย่างที่ทำให้สังคมเราเนี่ย สามารถที่จะทำให้ตรงนี้เป็น เอ่อ การตกลงกันให้คนในสังคมเนี่ยได้ รู้จักปัญหา ได้ ชัดเจนในการที่จะยอมรับ ถ้าหากว่ามันเกิดปัญหาขึ้นหรือการรู้จักรู้จักที่จะพูดความจริงและมีความอดทนเพียงพอที่จะเอ่อค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละจุดและค่อยๆสางปมที่เกิดขึ้นไปทีละจุดและพยายามไม่สร้างพังผืดในชีวิตหรือพังผืดทางอารมณ์หรือพังผืดในสภาวะจิตที่ทำให้ปัญหาเหล่านี้มัน ถูกเก็บซ่อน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 และท้ายที่สุดเนี่ยคุณอาจจะต้องทำอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ได้ไปสู่ คนในในใน สโคปที่ใหญ่ที่สุดอย่างเช่น พลเมืองของโลกหรือมวลมนุษยชาติ แล้วในแง่หนึ่งเนี่ย วิธีการรักษาเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันก็ควรที่จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆสางปมตรงนี้ออกไปเรื่อยๆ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 และท้ายที่สุดเนี่ยเอ่อคุณอาจจะแบบแทบจะตกใจได้เลยว่าโอ้นี่เหมือนกับเป็นการดื่มสิ่งที่เรียกว่า remedy หรือ elixir ที่แบบว่าโอ้คุณได้แบบว่ากำจัดปัญหาหรือว่าแก้ไขปัญหาที่แบบโอ้ที่ดูเหมือนแบบโอ้เป็นเรื่องเลวร้ายหรือแบบว่าโอ้มันครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยแบบว่าทำให้แบบมวลมนุษยชาติหรือว่าทำให้กับคนในบางยุคเนี่ยแบบว่าโอ้ถึงขั้นแบบว่าสังคมเนี่ยพังทลายหรือว่าเกิดเหตุการณ์น่ากลัวน่ากลัวกันเกิดขึ้นในแบบว่ากลุ่มบุคคลที่แบบว่ามีอำนาจมีพลังในสังคมที่แบบสามารถที่แบบว่าเออทำเรื่องเลวร้ายให้เกิดขึ้นในสังคมเนี่ย ปัญหาเลยได้ได้ถูกแบบว่า dissolve ลงและถูกทำให้มลายลงไปได้ ในท้ายที่สุด ตรงนี้ขอฝากเป็นนะครับใครที่อยากจะไปดูดีว่าราวีแล้วอยากจะแบบว่านำตรงจุดเนี่ยไปฟัง แล้วไป adapt หรือแบบว่าไปพูดถึงหรือว่าเอาเอาไปต่อยอดตรงนี้ ตรงนี้เราอยากจะพูดว่า เอ่อทุกคนในสังคมอยู่ในหน่วยเป็นฟันเฟืองของสังคมแทบจะทุกด้านแม้ว่าฟันเฟืองนั้นจะหักลงแต่ในแง่ของฟันเฟืองที่หักลงมันก็จะมีฟันเฟืองที่แบบวิ่งได้อะ เขาก็จะวิ่งแค่ตรงนั้นแหละที่ตรงที่ไอ้ส่วนที่มันยังไม่ได้หักลง ทุกส่วนน่ะควรจะต้องอยู่รวมกันได้ไม่ใช่เป็นการขจัดปัญหาโดยการที่จะไปฆ่าฟันหรือแบบว่า เอ่อทำให้แบบคนในกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยตายเพราะว่าเราเนี่ยได้สูญเสียอะไรมามากพอแล้วและสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมิตรกับจิตมิตรกับใจหรือความที่มองกันแบบไม่เห็นความเป็นมนุษย์ในในสายตา พยายามทำให้ปัญหาตรงนี้หรือ dissolve ปัญหาตรงนี้ ให้มันถึงแม้ว่าจะมีอยู่แต่ก็เป็นปัญหาที่ทุกคนเนี่ยพร้อมจะรับมือแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาได้โดยที่ไม่ปฏิเสธสิ่งที่ว่าปัญหาตรงนี้หรือ neurophobia เนี่ยให้เป็นโรคที่ไม่มียารักษาได้หรือเป็นคล้ายๆกับคำสาปหรือเป็นอนุสาวรีย์แห่งความอัปยศอีกต่อไป ขอจบ การ เสวนาไว้ตรงนี้ก่อน